ไม่กล้าพูดเลย <laughs> ไม่ไม่ก็คือแบบว่า
ทำไมอ่ะ ไม่ไม่กล้าพูดอะไรก็เปิดให้เปิดใจกันแล้วก็ต้องพูด
ก็ของจักรจันทร์จริงก็ไม่มีอะไรครับเป็นน้องที่น่ารักคือเป็นเหมือนน้องสาวเพราะว่าอายุไล่เลี่ยกับน้องสาวคุณด้วยแล้วก็ เด็กสุดบางทีแบบว่าเรา เรา อะไรนะแบบว่า ซ้อมอ่ะบางทีเรา คือซ้อมเยอะมันดีนะแต่ว่าแบบว่าเวลาเราซ้อมเยอะโดยแบบ ซ้อมสักแต่ว่าซ้อมอะบางทีเราแบบก็ซ้อมไปซ้อมไปซ้อมไปอ่ะคือเราไม่มีสมาธิในการซ้อมอ่ะ เราคิดแค่ว่าเราอยากจะซ้อมก็ซ้อมซ้อมซ้อมแล้วแบบสิ่งสุดท้ายคือแบบคอเราแบบไม่ไหวอะไรเงี้ยคือบางทีอย่างพี่ทุกครั้งที่พี่เข้าไปเวลาซ้อมเงี้ยเออแบบตั้งสมาธิก่อนจะได้จำได้คิดก่อนว่าจะทำอะไรอะไรเงี้ยเออแบบอยากให้มีสมาธิเยอะๆไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าซ้อมอะไรเงี้ยคือเป็นห่วงเพราะว่าเสียงเราแหบแล้ว จากท่อนประสานนั่นน่ะที่ซ้อมทุกวันซ้อมทุกวันซ้อมทุกวันทุกวันซ้อมให้ตายถ้ามันเครียดแล้วเราคิดว่ามันไม่ได้ยังไงมันก็ไม่ได้ ก็เลยอยากให้มีสมาธิเวลาซ้อมอะไรเงี้ยเออเป็นห่วง เรื่องนี้แล้วก็ <laughs> ได้ร้องเพลงคู่ด้วยก็ดีเพราะรู้สึกแบบว่าเออคืออย่างตอนแรกอย่างเพลงโจทย์เพลงที่ได้เงี้ยทะเลสีดำคือมัน ตอนแรกก็ตีความเป็นแบบว่าน้องสาวอะไรเงี้ยเพราะว่า เออเป็นน้องที่แบบน่ารักอะไรเงี้ยแต่ว่าพอครูก็ตีให้เป็นคู่รักคือมันมันเราตีเป็นน้องสาวไปแล้วแต่แบบเราตีเพิ่มนิดหน่อยคือมันก็โอเคอ่ะมันก็เป็นมูดรวมๆกันเงี้ยพี่ก็ happy ที่ได้ที่ได้จัดมาเป็นคู่ อืม ก็เรื่อง เรื่องชมก็เป็นเด็กแบบ ก็ตั้งใจมีความตั้งใจดีแล้วก็เชื่อฟังแต่จะติดเล่นแบบอย่างเงี้ยติดเล่นไปหน่อยบางทีแบบเวลาครูเขา บอกอะไรเขาซีเรียสอะไรเราก็แบบ ใส่ครูอะนึกออกไหมเออมันไม่รู้พี่ดูแบบมันดูแบบบางทีเราติดเล่นมากไปอะไรเงี้ยแต่ด้วยเพราะเรา เราไม่เด็กแล้วอะเออจะพูดว่าเราเด็กก็ไม่ได้ไม่เราไม่เด็กแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่อยากให้ อยากให้แบบจริงจังบ้างขึ้นมา จันจริงจังไหม อืมแต่คนอื่นจะคิดว่าจันไม่จริงจัง ลองไปคิดดูว่าทำไมคนอื่นเขาถึงคิดว่าจันไม่จริงจังแค่นั้นแหละประมาณนี้
เออ แล้วพูดถึงเรื่องตัวเองไหม
ครับก็ถ้าของพี่ใช่ไหมคือถ้าเรื่องที่บอกว่าจะขอโทษก็คืออาจจะแบบเป็นเรื่องที่ว่าโอเคแบบพี่ดูอาจจะดูแลจันได้ไม่ดีคือตลอดระยะเวลา สี่อาทิตย์มาอย่างเงี้ยพี่อาจจะแบบว่า
ไม่เกี่ยวอย่าอย่าผิดประเด็นไม่ได้ให้พูดถึงสี่อาทิตย์
เอาเป็นประเด็นอ่ะอ่ะหนึ่งอย่างหนึ่งอาทิตย์หนึ่งหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา
อาทิตย์นี้สำหรับการซ้อมน่ะไล่โจทย์
อาทิตย์นี้ผ่านมาคือบางทีก็อาจจะดูแลไม่ดีคือแบบ คือด้วยเพราะว่าเพลงเรามันก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้มีอะไรแบบยากมากอะไรเงี้ยคือมันก็แบบก็มีแค่เรื่องแบบภาษาเรื่องอะไรเงี้ยคือมันก็ซ้อมแยกได้อะไรเงี้ย ก็เลยแบบแล้วพี่ เห็นว่าเป็นห่วงเรื่องเพลงนู้นมากกว่าอะไรเงี้ยพี่ก็เลยไม่ค่อยได้เรียกซ้อมเท่าไหร่ อืมก็แบบว่าขอโทษที่ไม่ดูแลด้วยประมาณนี้ พูดอะไรไม่รู้ไร้สาระมาก
โอเค
เออ
ค่ะก็สำหรับจัน ตั้ง แต่ก็ขอโทษก่อนละกันแต่นึกเรื่องขอโทษออก เขาเขาให้พูดขอโทษแล้วก็บอกความในใจเนาะ อ่ะ ก็อยากขอโทษพี่ปูนบางครั้งไงเป็นพวกแบบชอบเล่น เล่นบ่อยด้วย แต่ก็จริงจังนะ คือคือเข้าเพลงปุ๊บก็จริงจังไงแต่ว่า บางทีมันก็ อย่างเงี้ยมัน อ่า ไม่มันมันยังไงก็ไม่รู้อะแบบบางทีเข้าเพลงเออมีอารมณ์นะ แล้วก็อ่าอารมณ์หายแล้วก็อารมณ์มาอะไรเงี้ยแต่ก็พยายามพยายามที่จะไม่เล่นบ่อยเพราะว่าปกติก็เล่นกว่านี้อีก
อืม
แต่ว่าก็ ก็พยายามตั้งใจ อาจอาจจะไม่ได้ซ้อมเท่าเพลงเนาะแต่ว่าก็ก็คือแบบว่าเวลาพี่ปูนแบบไม่ได้ซ้อมกับพี่มุกอะไรเงี้ย เพราะว่าวันนี้คือจริงๆอะ ที่พี่ปูนนัดไว้บอกว่าเออวันนี้จะซ้อมหลายรอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออแล้วก็เออนึกได้แต่ว่า ไม่ไม่รู้ว่าซ้อมตอนไหนก็เลยมาซ้อมกับพี่คิวก่อนแล้วก็อ่าเห็นพี่ปูนเดินเข้าไปก็เลยซ้อมกับพี่คิวแล้วก็ให้ คุยกับพี่คิวแต่ก็ไปหาพี่ปูนมาซ้อมก่อน ก็อาจจะซ้อมน้อยแล้วก็แบบว่าอาจจะไม่ค่อยแบบบางครั้งไม่ได้ตั้งใจก็คัด ขอโทษนะคะแล้วก็ และสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ทำงานร่วมกัน ก็ ดีใจค่ะมีความสุขดีก็ก็ดูแลจันดีนะก็ไม่ได้หมายถึงแบบว่าไม่ใส่ใจหรืออะไรเงี้ย เออ อาจจะแบบว่าเข้มๆนิดๆบางครั้ง
พูดดังๆให้ได้ยินหน่อยไม่ได้ยินสองคน
อาจจะแบบว่าเข้มๆนิดๆบางครั้งไงแต่ก็ด้วยความที่แบบว่าพี่เขาก็เหมือนแบบว่าอยากให้เราตั้งใจ ก็ น่ารักดีค่ะ
อ่ะโอเคเท่านี้ใช่ไหม ก่อนจะไปจะบอกว่าทุกคนต้องดูพี่ว่าคู่แรกเนี่ยเป็นการเป็นการพูดที่ดีตรงเป้าตรงประเด็นจะจำไว้นะเราให้มาพูดเรื่องอะไร พูดเรื่อง
การร่วมงานกันค่ะ
การการร่วมงานกันในอาทิตย์นี้เอ่อข้อผิดพลาดแล้วก็ขอบคุณชื่นชมหรือว่าหรือว่าขอโทษขออภัยกันในในเฉพาะการฝึกซ้อมไม่ได้บอกว่าให้การใช้ชีวิตร่วมกัน เพื่อจะได้ไม่ต้องมีอะไรคาค้างแล้วก็จะก็จะระวังเวลาออกไปอยู่กับสื่อหรืออะไรหนูไม่ได้พูดคนเดียว นั่งใกล้แค่นี้ยังไม่ได้ยินหนูยัง โตแล้วอายุเท่าไหร่
สิบเจ็ดค่ะ
เป็นสาวแล้ว หยุดความเป็นเด็กแล้วโตขึ้นเดี๋ยวนี้เป็นสาวขึ้นเดี๋ยวนี้เป็นผู้หญิงที่หยุดอ้าปากหุบ หยุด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 ทำจมูกบาน
หน้าเองอ่ะ
เออถูก
ยากเลย
คือหนูรู้ไหมว่าหน้าหนูเป็นอย่างนี้ที่เมื่อกี้พี่ทำให้หนูแบบ มันไม่น่าดูนะลูก เตือนในฐานะที่รักกันนะ หน้านี้ก็ไม่น่าดู
เออ
เออไม่เอาจมูกบาน
หน้าปกติหน้าปกติ
หน้าปกติ
อืม
หนูอย่าพยายามใส่หน้ากากแปลกๆที่มันที่มันที่มันอยู่เป็นเป็นปกติโน
มันปากมันจะอ้าเอง
แห้งไม่แห้งคนเราก็จะไม่ คู่นี้เหมาะกันมาก <laughs> ฉันว่าเหมาะกันที่สุด ดูเป็นนิสัยเด็กๆเข้ากันทั้งที่อายุต่างกัน เวลาพูดกับสื่อกับอะไร ไม่ได้พูดกันสองคน ถ้าไปสัมภาษณ์รายการทีวี แต่เราพูดให้คนอื่น อีกหลายคนฟังนะ โอเคอ่ะเดี๋ยวต้องออกมาอีกมาแก้ตัวในการพูดครับ